อยู่ๆคนที่เงียบหายไปเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเร็วๆนี้นะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่เงียบหายจากคุณไปหรือห่างหายจากคุณไป เร็วๆนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับข่าวข่าวของเขาหรือเขาอาจจะทักติดต่อกลับมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจโอ้ นะทำไมอยู่ๆถึงจะทักมาล่ะอ้าววันนี้ ไพ่ทายใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโร จะชวนทุกคนมาดูเหตุผลกันว่าทำไมอยู่ดีๆ คนที่เงียบหายไป คนที่ห่างหายไป เขาถึงคิดหรือว่าอาจจะมีการ take action ทักกลับมาหาคุณในเร็วๆวันๆไวๆนี้นะอ่ะมาดูพลังงานกันนะคะ สุ่มหยิบกันเลยเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยนะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ก็ช่วงนี้ชีวิตของคุณดีขึ้นยังไงล่ะ นะต้องบอกเลยช่วงนี้ชีวิตของคุณขาขึ้นค่ะ ดูเหมือนกับว่านะสิ่งที่เขารับรู้หรือสัมผัสได้นะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณขาขึ้น มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง แล้วต้องบอกเลยช่วงนี้ บางคนอาจจะรู้ตัวอยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าคุณน่ะมีคนพูดถึงอยู่นะคะ นะนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้นะคะดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะขาขึ้นจริงๆนะมีคนพูดถึงคุณในแง่ดีในแง่ของการเจริญเติบโตก้าวหน้าชีวิตดีๆเนี่ยอยู่บ่อยๆนะและต้องบอกเลยว่าน่าจะมีคนพูดถึงเรื่องคุณในแง่ดีเนี่ยถึงหูของคนที่ห่างหายไป คนเก่าๆเนาะคนที่แบบเงียบหายจากคุณไป จนทำให้เขารู้สึกว่า สนใจใคร่รู้ในตัวคุณ ก็เลยอยากจะทักมาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณนั่นเอง นะคือช่วงนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคุณอาจจะได้ยินอยู่แล้วแหละว่ามีคนพูดถึงคุณในแง่นี้อยู่แล้ว หรือคุณอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าชีวิตของคุณอ่ะมันดีขึ้นนะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่ดูเหมือนว่าน่าจะมีคนพูดถึงคุณในแง่ที่ดีในแง่ของการเจริญเติบโตก้าวหน้าชีวิตดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะไปเมาส์กันให้แซดลือกันให้แซดว่าชีวิตของคุณดีขึ้นนู่นนี่นั่นงูนงี้งั้นนะจนทำให้คนที่ห่างหายจากคุณไปคนที่เงียบหายไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของคุณดีขึ้นจนมีคนพูดถึงขนาดนี้ก็รู้สึกนึกถึงขึ้นมาในทันที แล้วก็อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณในทันทีในช่วงเวลาอันใกล้นี้นั่นเอง นะนี่คือการแรนดอมนะใครคิดว่าใช่ก็ รับคำทำนายกันไปนะใครที่รู้สึกว่าพลังงานไม่ตรงเท่าไหร่แสดงว่าไม่เป็นไรนะคะคลิปนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้แต่ต้องบอกเลยถ้าเกิดว่าเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้น่าจะมีคนที่ห่างหายจากคุณไปเงียบหายจากคุณไปเขาคิดอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณทักกลับมาหาคุณนะแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจนะบางคนอาจจะคิดหรือบางคนอาจจะทักกลับมาในเร็วๆวันๆไวๆนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเขาได้ยินข่าวคราวของคุณในแง่ที่ดีเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือเขาอาจจะรับรู้ความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะหรือการเจริญเติบโตหรือชีวิตที่ดีของคุณจนทำให้เขารู้สึกอยากจะทักมาหาคุณอยากจะกลับมาหาคุณนั่นเองว้าวนะใครรักคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ